ครับ สวัสดีครับ ผมจักริดนะครับ จากบริษัทสิทธิประการครับผม หรือ STECH นะครับ วันนี้ก็เป็นสาระดีๆครับ อีกหนึ่งคลิปครับผม หลังจากที่ทำมาแล้วหลายๆคลิปนะครับ คลิปนี้จะเป็นเกี่ยวกับการเปลี่ยนใบมีดของ CT06 ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า CT06 เนี่ยจะเปลี่ยนใบมีดกันอย่างไรนะครับ หลังจากที่ซื้อไปใช้กันแล้วระยะหนึ่งแล้วนะครับ ในการที่เราตัดใบมีดไปแล้วเริ่มอาจจะไม่คมแล้วนะครับในคลิปนี้ก็จะมีสอนในเรื่องของการเปลี่ยนตำแหน่งของใบมีดนะครับเพราะมันเปลี่ยนได้ทั้งหมด 16 ตำแหน่งนะครับ แล้วก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนใบมีดใบใหม่ด้วยนะครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยครับว่าการเปลี่ยนใบมีด CT06 Cleaver ตัวนี้มันต้องใช้อุปกรณ์อะไรกันบ้างนะครับ ก็ง่ายๆครับ มีใบมีดใบใหม่นะครับ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนใบมีดนะครับ 2 ไขควง 1 อันนะครับ ไขควงแฉกนะครับ แล้วก็อันที่ 3 ในกล่องนะครับ ก็จะมีตัวหกเหลี่ยมมาให้นะครับ ใช้แค่นี้ครับ ในการที่จะ ทำการตั้งใบมีด เปลี่ยนใบมีดนะครับ หรือหมุนใบมีดนะครับผม ก็จะใช้อุปกรณ์อยู่เท่านี้ครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ เริ่มจากเดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆตรงนี้เลยครับ ตรง Cleaver ตัวนี้นะครับ Cleaver ตัวนี้เนี่ยมันจะมี นะครับสลักอยู่ข้างหลังนะครับ ให้เราทำการ ดันลงนะครับ มันก็จะเปิดออก เวลาใช้เสร็จแล้วให้ปิดฝาตรงนี้ลง ดันนี้ขึ้นนะครับ จะเป็นการล็อกนะครับ ฝาปิด โอเคครับ Cleaver ตัวนี้ใช้ยังไงก็ดันเข้าไปครับผม เป็นการ standby นะครับ การตัด พอเราปิดฝากดลงไปปุ๊บ มันจะเด้งออกเป็นการตัดนะครับ ทีนี้วันนี้เนี่ยเราจะทำการเปลี่ยนใบมีดมันนะครับ ก่อนอื่นจะทำการเปลี่ยนใบมีด สิ่งแรกที่ต้องทำนะครับ ก็คือปิดฝาก่อนนะครับ เสร็จแล้วดันใบมีดเข้าไปนะครับ โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับ จะมีน็อต1ตัวนะครับ น็อตตัวนี้เนี่ยจะเป็นน็อตที่ ยึดตัวถังนะครับ ที่เอาไว้สำหรับเก็บเศษไฟเบอร์นะครับ ที่เราตัดทิ้งไปแล้วนะครับ มีน็อตอยู่ตัวหนึ่งให้เราขันออกครับ ขันตัวนี้ก็ ขันง่ายครับ ไม่มีอะไรมาก แค่น็อตตัวเดียวนะครับ ก็ขันออกได้เลยนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้หลุดออกมานะครับ พอขันออกไปแล้วนะครับ สิ่งที่ต้องทำต่อนะครับ ก็คือ ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนตำแหน่งของใบมีดนะครับ ให้เรานะครับ ปิด ตัวใบมีด ก็คือดันใบมีดเข้าไปก่อน แล้วก็ใช้ตัวไขควงหกเหลี่ยมเนี่ยครับ แหย่เข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ แหย่เข้าไปที่ตรงนี้เลย เราจะรู้สึกว่า เอ๊ะ มันเข้าถึงข้างในแล้วนะครับ ให้เราคลายออกครับ พอเราคลายออกไปแล้วนะครับ ก็คือคลายออกแบบนี้ครับ พอเราคลายออกเข้าไปแล้ว เราจะรู้สึกได้ว่าใบมีดเนี่ยมันเริ่มหลวมนะครับ ตรงนี้ครับ จะเริ่มหลวม เราก็จะสามารถที่จะเปลี่ยนเนี่ยครับ เห็นไหมครับ จะเปลี่ยนตัวเลขไปตัวเลขอื่นได้ เราเข้ามาดูใกล้ๆครับ ตรงนี้ครับ มองเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ มันจะมีเขี้ยวอยู่ครับเราสามารถดันได้เห็นไหมครับเห็นไหมครับนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับมันสามารถที่จะเลื่อนได้นะครับเราก็เลื่อนไปครับไปเลขอื่นครับทั้งหมดมันเลื่อนได้16รอบพอเราเลื่อนไปแล้วนะครับเราก็มาขันตรงนี้กลับไปที่เดิมให้แน่นนะครับเพียงเท่านี้ตัว Cleaver ก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วนะครับซึ่งใน1 point ของมันเนี่ยจะสามารถตัดได้ทั้งหมด 3,000 ครั้งนะครับเพราะนั้นใน 16 จุดนี้เนี่ยก็จะตัดได้ทั้งหมด 48,000 ครั้งนะครับโอเคครับทีนี้เรามาดูส่วนต่อไปเลยนะครับในเรื่องการเปลี่ยนใบมีดนะครับก็ ปิดฝาไว้เหมือนเดิมครับผมพลิกกลับมาครับเพราะตอนเราเปลี่ยนใบมีดปุ๊บเนี่ย เราต้องทำการเปิดตัวนี้ออกนะครับก็จะมีน็อตอยู่1ตัวเช่นเคยครับก็ใช้ไขควงตัวเดิมนะครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับโอเคครับ เปิดตัวนี้ออกมาครับน็อตตัวเดียวครับแล้วก็เอาตัวฝาเหล็กเนี่ยครับออกมาได้เลยครับ พอเราหยิบออกมาแล้วนะครับ ก็จะพบกับกลไกประมาณนี้นะครับซึ่งก็จะมีสปริงอยู่นะครับ ทำให้เราเวลาเรากดนะครับแล้วมันจะเด้งออกไปนะครับสปริงตัวนี้แต่ทีนี้ใบมีดมันถูกอยู่ตรงนี้ครับใบมีดมันซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับตรงเมื่อสักครู่ที่เราเอาตัวหกเหลี่ยมแหย่เข้าไปอะครับ เราแหย่ที่น็อตตัวนี้ครับผม เพื่อคลายตัวนี้ออกมาเราต้องคลายตัวนี้ก่อนนะครับก็คลายออกมานะครับแต่ไม่ต้องคลายจนให้น็อตหลุดออกมานะครับเราคลายให้ตรงมันหลุดออกจากแท่นใบมีดก็พอนะครับครับเสร็จแล้วต่อมาครับใบมีดชุดนี้นะครับยังเอาออกมาไม่ได้นะครับให้เราพลิกกลับครับผม แล้วเปิดฝานะครับ ครับ พอเปิดฝาเสร็จแล้วนะครับให้เราดูสังเกตที่ ตรงตอนที่เรา ให้เราสังเกตตอนที่เรา เปิดแท่นนี้ออกมานะครับมันจะมีตอนที่เราตัดใบมีดออกมาจะเห็น น็อตอยู่ตัวหนึ่งนะครับลองเข้ามาดูใกล้ๆนะครับสปริงตัวนี้หลุดก็ไม่เป็นไรนะครับเอาออกไปได้เลยนะครับก็จะเห็นตรงนี้ครับมีน็อตอยู่นะครับให้ทำการ คลายน็อตตัวนี้ครับผม พอคลายน็อตไปแล้วนะครับ เราพลิกกลับมาดูนะครับผม ก็ จะสังเกตนะครับคือสปริงตัวนี้มันจะหล่นออกมานะไม่เป็นไรนะครับ เราก็จะสามารถที่จะ ดึงอันนี้ออกมาได้แล้วนะครับเห็นไหมครับมันจะมีเขี้ยวลับของมันอยู่นะครับเราสามารถที่จะดึงให้มันหลุดออกมาได้นะครับคือมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับก็ ตอนที่เราใส่กลับเข้าไปครับเราก็ดันเข้าไปพลิกกลับเข้าไปได้นะครับเดี๋ยวดูใกล้ๆนะครับ เนี่ยครับมันเอาออกได้นะครับ ถ้าปลดน็อตตัวนี้แล้วก็ตัวข้างล่างที่เราเห็นเมื่อกี้แล้ว ตรงนี้ก็จะสามารถที่จะยกออกมาได้นะครับพอยกออกมาแล้วนะครับ ก็ จะเห็นใบมีดหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็คือใบมีดเนี่ยมันถูกวางไว้เฉยๆนะครับ เราก็สามารถที่จะเอาใบมีดออกมาได้นะครับ ทีนี้เราก็จะหยิบ ใบมีดอันใหม่นะครับ ก็ Made in Japan นะครับฟูจิคุระก็ เปลี่ยนอันนี้ใส่เข้าไปได้เลยครับนะครับ นี่เดี๋ยวในการสาธิตตรงนี้ก็ จะทำการใช้ใบมีดเดิมใส่เข้าไปก่อนนะครับ เราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปครับ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมครับ แล้วก็ใส่ให้ถูกด้านนะครับ คือด้านที่ ดูยังไงครับถูกด้าน ด้านที่มีน็อตนะครับ ต้องเป็นตัวเลขหันเข้าหาเรานะครับ เป็นตัวเลขสีๆอย่างเงี้ยครับ หันเข้าหาเรานะครับ ถ้าใส่ด้านนี้มันจะผิดด้านนะครับ ตำแหน่งที่น็อตตรงนี้ขันยึดก็คือยึดไอ้เฟืองนี่แหละครับทำให้มันไม่ขยับนะครับ ตอนนี้เราไม่ต้องสนใจครับ เราใส่เข้าไปก่อนครับ เหมือนเดิมครับ ใส่เข้าไปตรงนี้ครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ดันใบมีดเข้าไปครับ ตำแหน่งมันจะตรงกันกับร่องนี้เห็นไหมครับ ดูใกล้ๆครับ เห็นไหมครับ เราก็ทำการเอาเนี้ยครับ มาขัน แต่ก่อนที่เราจะขันตรงนี้เนี่ย เราก็สามารถที่จะ ไปเลือกตำแหน่งของตัว ใบมีดได้นะครับ ว่าจะให้อยู่ที่ point ไหน ถ้าต้องการที่อยู่ point เลข1เราก็เลื่อนไปที่เลข1นะครับ แล้วเราก็ขันตัวนี้ให้แน่นนะครับ พอขันตัวนี้แน่นแล้วพลิกกลับมาครับ พลิกกลับมานะครับ ให้เอามือจับไว้นะครับ ต่อไปนะครับ เราต้องทำการ ขันน็อตตัวนี้อีกตัวครับ สังเกตเห็นไหมครับน็อตตัวนี้ ขันน็อตตัวนี้อีกตัว น็อตตัวนี้จะเป็นตัวยึดเพจของ ใบมีดนะครับ ขันให้แน่นพอประมาณนะครับ ไม่ต้องแน่นมาก โอเคครับ ทีนี้ใบมีดก็จะไม่หล่นลงมาแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้จะขันมันก็ต้องดันใบมีดเข้าไปก่อนนะครับ ทีนี้เราก็ค่อยมาดูตำแหน่งของใบมีดที่เราต้องการที่จะตั้งนะครับ เราสามารถคลายแล้วก็เลือกตำแหน่งใบมีดได้ใหม่นะครับ อาจจะเป็นเลข1นะครับครับ เสร็จแล้วส่วนต่อมานะครับ ในเรื่องของการตั้งค่าใบมีดนะครับ หรือตั้งใบมีดตำแหน่งความสูงนะครับ ก็ เราจะตั้งกันที่ตรงนี้ครับผม นะตรงนี้จะเห็นว่ามันมีตัว บวกลบอยู่นะครับก็ใช้ไขควงตัวนี้เหมือนกันนะครับแต่การที่จะตั้งค่าใบมีดตัวนี้นะครับ เรามีข้อควรระวังครับตรงนี้หลายคน บางคนไม่รู้ทำผิดพลาดลำดับขั้นตอนเนี่ย อาจจะทำให้อุปกรณ์เสียหายได้นะครับก็คือต้องขันตรงนี้ก่อนครับต้องคลายตัวนี้ก่อนนะครับคลายตัวนี้ ให้หลวมก่อนใช่ครับพอคลายตัวนี้ให้หลวมเสร็จปุ๊บเราถึงจะมาคลายตรงนี้ได้ครับตัวนี้ก็จะมีปรับระดับสูงต่ำนะครับแนะนำว่าให้ปรับขึ้นทีละนิดนึงทีละนิดนึงนะครับแล้วก็ลองตัดดูเอาไฟเบอร์มาลองนะครับแล้วก็ตัดดูนะครับว่าได้หรือยังนะครับถ้าท่านใดที่ตั้งใบมีดแล้วไม่สะดวกนะครับก็สามารถส่งมาให้ที่บริษัทเราตั้งให้ได้นะครับผมก็ในการตั้งค่าเปลี่ยนใบมีดแล้วก็ การหมุนใบมีดก็มีเพียงประมาณเท่านี้นะครับทีนี้ตอนเราตั้งทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะครับเราก็ ใส่ตัวสปริงกลับไปที่เดิมครับ โอเคครับเรียบร้อยปิดนะครับล็อกตรงนี้นะครับปิดฝานะครับใส่ฝา ขันน็อตนะครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้ครับผม ตัวนี้ก็จะมีเขี้ยวอยู่นะครับเขี้ยว2เขี้ยวอันนึงเป็นน็อตอันนึงเป็นเขี้ยวตรงนี้ก็มีรู2รูพอดีนะครับก็ใส่ ไปแล้วก็ขันน็อต โอเคครับเป็นอันเรียบร้อยครับ Cleaver เราก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วครับเปิดฝานะครับแล้วก็ ดันครับ โอเคครับก็ขอขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ที่ติดตามกันนะครับแล้วก็ติดตามสาระดีๆกับคลิปดีๆกับเราได้ใหม่นะครับ ครับผมท่านก็สามารถกดติดตามนะครับ YouTube ของเราได้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ